ทั้งนอกบ้านและในบ้าน
อืม
แต่ไม่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง
อือฮึ
เพราะว่าเขามีอำนาจเด็ดขาด ส่วนข้อเสีย ผู้หญิงจะไม่มีอำนาจเลย
งั้นก็ไม่ดีงั้นก็ควรจะมีผู้หญิงมีอำนาจนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ผู้ชายจะเป็นคนหา
เพราะดิฉันทั้งหาเงินและเลี้ยงลูกด้วย
แล้วผู้หญิงเป็นคนเก็บ และจัดแจงทุกอย่างภายในบ้าน แต่จะมีปัญหาเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ไม่หนัก
อืม
ลิ้นกับฟัน
อืม
ถูกไหม แต่ประเด็นคือดีกว่า ที่เราไม่มีโอกาสได้เสนอความคิดเห็นอะไรเลย
อืม
ถูกปะ
งั้นเรา second choice
ถูกไหม เพราะฉะนั้นคิดว่าข้างนอกเป็นผู้ชายเถอะ แล้วเราก็เก่ง ด้วยตัวเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
อือฮึ
manage ภายในบ้านซะ
อือฮึ
นะคะ ช่องทางเดินร้อยเจ็ดอยู่นี่
แต่ว่าชีวิตจริงมันคือเราทำ business หลายอย่างอะค่ะแล้วมันเหมือนต้องช่วยกันบริหาร
ก็ข้างนอกผู้ชายข้างในผู้หญิงไง
อ๋อหมายถึงว่าในหมายถึงว่าเรื่องในบ้านในบ้านคือเรื่องส่วนตัวในบ้านอย่างเงี้ย
เรื่องไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเก็บเงิน เอ้ยเธอไอ้นู่นเสียไอ้นั่นเสีย เราจะมีอำนาจเด็ดขาดภายในตัวบ้านที่เราจะตัดสินใจที่จะทำอะไร
อือฮึ แต่เราเหมือนแบบมี business ข้างนอกที่เราเหมือนแบ่งกันดูแล
เราก็เก่งของเราเหมือนเดิม
เราก็ยังดูแลตรงนั้นได้อยู่เหมือนเดิมถูกปะเออ
เราก็ดูแลได้เหมือนเดิม แต่ประเด็นคืออันนี้พูดถึงครอบครัว
อ๋อโอเค
ว่าเราก็ยัง
เพราะแอบคิดว่าคือถ้าเกิดเขาทำคนเดียวเขาอาจจะไม่ไหวไงในทั้งหมด
ใช่เพราะนั้นก็ต้องเราก็ต้องมีอำนาจ ในนี้ด้วย
โอเค